สวัสดีครับช่องดิมสวิต mdf ครับมีเพื่อนๆพี่หลายคนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะแล้วก็มีเจ้าหนึ่งนะครับโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของรถมอเตอร์ไซค์มันไม่ขึ้นรถของพี่เขาเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับจำชื่อรุ่นไม่ได้ พอดีโทรเข้ามาสอบถามปุ๊บ แล้ว ผมก็ให้ คำปรึกษาไปนะครับพอให้คำปรึกษาไปปุ๊บ แล้วพี่เขาก็บอกว่า ซื้ออะไรจากลิงก์ที่ผมแปะนะครับ คือคลิปทั้งหมดเกี่ยวกับเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของมอไซค์ที่ผมโพสต์ลงไปใน YouTube ของผมเนี่ย คลิปทั้งหมดเลยนะฮะผมไม่เคยแปะลิงก์ เกี่ยวกับ ตัวลูกลอย น้ำมันเชื้อเพลิงของรถมอไซค์นะครับ นะ ไอตัวรุ่นที่ผมทำคลิปลงไปจำไม่ผิดก็จะมีรุ่นเวฟ 110i เวฟ100นะที่เปลี่ยนตัวเรือนไม้ ตัวเรือน ชุดเกจวัดนะเปลี่ยนชุดเรือนไม้ใหม่เลยนะเพราะไอตัวเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงมันไม่ขึ้นนะ แล้วก็มีชิปวงจรมันอีกประมาณ 2-3 ชิปนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะครับ ชิปทั้งหมดที่ผมแปะลงไปเนี่ยโพสต์ลงไปเนี่ย ผมไม่เคย แปะลิงก์ขาย อะไร เกี่ยวกับตัว ลูกลอย วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของรถมอไซค์แม้แต่รุ่นเดียวผมไม่เคยโพสต์ลงเลยนะครับแล้วพี่เขาบอกว่า พี่เขาเนี่ย สั่งซื้อ ตามลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ ผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ย ผมไม่เคยแปะลงนะฮะไม่เคยแปะลง แปะลิงก์เกี่ยวกับไอตัว ลูกลอยน่ะไม่เคยแปะลงสักคลิปหนึ่งเลยนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็เลยย้อนกลับไปดูอีกคลิปทั้งหมดเลยที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ ก็เป็นตามที่ผมพูดไปก็คือ ทุกคลิปนะไม่เคยแปะลงเลยนะไม่เคยแปะลงเลยและอีกอย่างนะครับผมจะแปะ ลิงก์อะไรลงเนี่ย เฉพาะ ร้านที่ผมเคยซื้อนะครับเฉพาะร้านที่ผมเคยซื้อมาแล้วก็ทดลองใช้นะครับแล้วก็ได้แปะลงไปแต่ไอตัวลูกลอยเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของเวฟ110แล้วก็เวฟ100เนี่ย หรือรุ่นอื่นๆเนี่ย ผมไม่เคยสั่งจาก Lazada แม้แต่อันเดียวนะครับผมไปซื้อกับร้านอะไรในตัวอำเภอและในตัวจังหวัดแค่นั้นนะผมไม่เคยสั่งกับตัว Lazada หรือว่าพวก Shopee เลยนะครับ มา เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้มีแม้แต่ลิงก์เดียวที่มาโพสต์ลงบางทีนะครับโทรเข้ามาสอบถาม ผมให้คำปรึกษาได้นะครับให้คำปรึกษาได้ แต่ถ้าหากมาพูดแบบนี้นะมาพูดแบบว่าเหมือนที่ผมพูดไปเนี่ย บอกว่า สั่งซื้ออะไหล่จากลิงก์ที่ผมแปะ แล้วมันไปใช้ไม่ได้ อันนี้พี่สั่งจากไหนผมก็ไม่รู้นะครับนะ พี่สั่งจากไหนผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่คลิปผมแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะพูดอะไรนะครับนะ ก็ต้องคิดสักนิดนึงนะฮะ คิดตามความเป็นจริงด้วยนะ เพราะถ้าหากพูดแบบนี้นะ ครั้งต่อไปผมไม่ให้คำปรึกษานะครับนะ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าผมไม่ได้โพสต์นะ ผมไม่ได้แปะลิงก์ลงนะ แล้วคุณมาบอกว่าคุณสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแปะนะ ลูกลอยนะครับ อะไหล่ตัวลูกลอยของมอไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ไม่เคยแปะลิงก์แม้แต่ลิงก์เดียวนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะ ถ้ามาแบบนี้ผมไม่ให้คำปรึกษานะครับนะ แต่ถ้าไม่ได้ไอ้นี่มา ผมก็ให้คำปรึกษาทุกคนนะครับ ให้คำปรึกษาทุกคนเต็มที่เลยนะ ก็อยากเห็นงานทุกคนเนี่ยจบไปด้วยดีนะ แต่ถ้าหากมาพูดแบบนี้นะ ผมไม่โอเคด้วยนะครับ ผมไม่โอเคด้วย ถ้าหากไม่ได้สั่งจากลิงก์ผมก็อย่ามาพูดแบบนี้นะครับ ผมไม่โอเคนะ พูดตามตรงนะ เพราะลิงก์เกี่ยวกับไอตัวลูกลอย หรือทั้งแม้กระทั่งพวกเรือนไมล์เนี่ย ผมไม่เคยแปะแม้แต่อันนี้เดียวนะครับ ไม่เคยแปะแม้แต่ลิงก์เดียวนะ จะแปะเฉพาะอะไหล่ที่ผมเคยซื้อจากแอป Lazada แล้วก็ Shopee เท่านั้น ผมถึงจะแปะนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับ สวัสดีครับ